กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บรถตู้ชนท้ายรถบรรทุก10ล้อมีผู้เสียชีวิต3รายติดอยู่ภายในรถที่บริเวณถนนกาญจนาภิเษกปากทางเข้าวัดศรีประวัติอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีในที่เกิดเหตุบริเวณช่องทางด่วนด้านขวาสุดติดเกาะกลางถนนพบรถบรรทุก10ล้อทะเบียน 70-3924 ปทุมธานีจอดอยู่เลนขวาเกาะกลางถนนมีรถตู้ชนท้ายสภาพหน้ารถพังยับเยินมีผู้เสียชีวิตจำนวน3รายติดอยู่ภายในรถและมีผู้ได้รับบาดเจ็บที่นั่งมาในรถตู้จำนวน6รายอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเร่งให้การช่วยเหลือนำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลบางใหญ่ร้อยตำรวจเอกจำรัดชัยยาวุฒิร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปลายบางตรวจสอบเบื้องต้นทราบจากนายสมยศคำโพคนขับรถบรรทุก10ล้อให้การว่าขณะที่ชะลอรถเพื่อจอดรถเอาเสาเข็มลงเกาะกลางถนนมีรถวิ่งมาชนท้ายอย่างแรงตนจึงลงไปดูพบว่าเป็นรถตู้พุ่งชนท้ายทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวคนขับรถบรรทุกส่งสถานีตำรวจภูธรปลายบางเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ตำรวจภูธรกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรโรงพยาบาลกุมภวาปีและอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิประชาธรรมไปตรวจสอบมีผู้ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเสียชีวิตที่บริเวณริมถนนกลางหมู่บ้านหนองว่าตำบลหนองว่าอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีในที่เกิดเหตุเป็นบ้าน2ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ชั้นล่างเปิดเป็นร้านขายของชำพบศพนายประสิทธิ์วงดวงอายุ 44 ปีลูกชายของเจ้าของบ้านนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่บริเวณประตูหลังบ้านพบปลอกกระสุนปืนขนาด 11 มิลลิเมตรตกอยู่ทั่วพื้นตำรวจและแพทย์เวรทำการชันสูตรพลิกศพตามร่างกายพบรูกระสุนปืนรวม 7 แห่งลักษณะถูกยิงในระยะประชิดตัวรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีนำกำลังติดตามคนร้ายพบนายสำราญเดินเท้าอยู่บนถนนข้างบ่อแก๊สภูห้อมตำรวจจึงตะโกนบอกให้คนร้ายมอบตัวแต่คนร้ายได้ใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้จำนวน2นัดตำรวจได้ยิงสวนกลับไป1นัดกระสุนปืนถูกเข้าที่บริเวณช่องท้องของคนร้ายล้มฟุบลงกองกับพื้นถนนตำรวจจึงเข้าจับกุมตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเนื่องจากผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสในเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ